แต่น่าจะไม่หมดแหละมีน้องบางคน ติด ธุระ บางคนเดินทางลำบาก แล้วก็มีอีสปอร์ตด้วย อีสปอร์ตน่าจะมาเกือบครบมั้ง วัดภัยพิบัติอ่ะ นำทัพอีสปอร์ตมา เฮียนั่งเครื่องมาเลย <laughs> ถ้ามีไอ้ไม้กับกะลามั้งที่ไม่มานอกนั้นน่าจะมาหมด ไปถามมัน <laughs> ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีใคร stream เดี๋ยว stream ให้ เราอยาก พาน้องมา ให้ทำความรู้จัก จะได้รู้จักกัน ได้เห็นหน้าเห็นตากัน เวลาพวกมันกวนตีนคนดูว่าได้จิ้มถูกไง เคยเห็นหน้าพวกมันยังมันเคยเปิดกล้องกันปะ ไอ้ไปอะเคยเห็นละ คนอื่นผมไม่เคยเห็น ไอโดผมเคยเห็นละ ไอโฮป จำหน้าไม่ได้วะไอยงเคยเจอแล้วไอยงเจอ meeting ไอวอซิตี้ปีที่แล้วอะ ถ้าพวกไอ แซปนะผมเคยเจอหมดละ <coughs> เคยเห็นหมดแล้วยกเว้นหนมจีนไปเห็นที่ไหนกันวะ story ป่ะ <coughs> จะเห็นดิฟกับไพ่เหรอ ไอยงไม่มา ที่นี่ใครวะ นี่เด็กหยามว่าไปหยามกันชัวร์ไอสัตว์ส่งคลิปมาเฮียโจก โคตรสด ไข่วะเฮียไอไพ่เหรอวะ ไอเห็นแวบเดียว ไอเฮียหล่ออยู่นะ เฮียหล่ออยู่นะ เฮียโคตรวัยรุ่นน่ะ ไอ้ไม้ไปงานบวช ที่ ไป subscribe พี่โอ้โหแม่งไปเมาเลยเฮีย ตัด พกถุงกันด้วยนะไอสัตว์ไอ้เฮีย ไปเที่ยวอ่ะ ใครไปก็เจอพวกมันอ่ะพวกมันกำลังไปกัน อยู่มันอยู่บน BTS มันส่งมาไม่กี่วิเองวิดีโออ่ะที่เกียจเปิดให้ดูเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้ดีกว่าใครอยากเห็นหน้า อ้วกเหรอพี่ เออ เอามาถุงไอ้นี่ถุงอ้วกไงแต่แล้วแต่คนจะตีความหมายอ่ะ กินกันเยอะไง เดี๋ยวผมรออีกสักพักหนึ่งครับค่อยพูดทีเดียว ยัดเปิดไปเลยนะไม่ต้องปิดนะ ขอลั่นหัวไคโดอ่ะ อย่าเลยอย่าไปตบมันเยอะเลยแค่นี้มันก็ โอ้ยพออีกเหรอ ยิ่งต่อไปยิ่งกว่าเดิมอ่ะ ไม่ได้เปิดเสียง หรอ ไม่ได้เปิดเสียงในเกมวะ ไม่แต่ผมด่าพวกมันผมก็รักพวกมันนะ พูดแค่นี้แหละ คือมันไม่ได้ทำอะไรแบบอะไรขนาดนั้นหรอกผมแค่อยากด่าแค่นั้นน่ะ พี่เหรอ
ฟรีคน5 ล้านอะเห็นไหมล่ะพี่เดี๋ยว5 ล้านก็คนละ5 ล้านอะไอ้คนละ2 ล้านอะ5ตีอะ
ตอนนี้คนที่แบบ อยู่ตั้งแต่ เริ่มทำเจนใหม่ก็มีโก้ ไอ้ไม้ ไอโก้ไอไม้ไอทิศ ไอโฮปแต่โฮปตอนนี้เป็นสำรอง ใครอีกวะ ไอโชคเออโชค ชูยะมันมาตั้งแต่แรกปะวะผมจำไม่ได้อะ กะลา ไปอ่ะไป เนิร์ดพักแข่ง เนิร์ดพักแข่ง หมายถึงโปรลีกเหรอ เอาจริงผมยังไม่รู้เรื่องนะเอามาจากไหนเนี่ย อันนี้ข่าวใหม่ปะเนี่ย ข่าววงไหนเนี่ย ทำไมผมยังไม่รู้เรื่องเลยวะ ถามเลย ถามกัปตันทีมกัน รับดิ
เหรอครับพี่โบ๊ท
หรอ
ครับผม
ไอเนิร์ดมันพักแข่งเหรอ
พี่เนิร์ดพี่เนิร์ดตอนแรกพี่เนิร์ดจะพักครับแต่ว่า
อ่า
ตอนหลังพี่เนิร์ดไปคุยกับทาง UF มาแล้วแกบอกว่าแกมาเล่นที่นี่ได้แต่ว่าแกจะไม่ได้เงินเดือนที่นู่น
ฮะ
พี่ get ไหมพี่
จะหลับเปล่าไอ้หนุ่ม
หมายถึงว่า UF เขาให้ตังค์
ยืนหลับแล้วมั้ง
พี่เนิร์ดแต่ว่าถ้าพี่เนิร์ดจะมาเล่นที่นี่คือมาเล่นได้แต่ว่าจะไม่ได้เงินเดือนของ UF
หมาย ถึงอ่ะคือไปเล่นที่เมืองนู้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่เล่นเมืองนู้นคือพี่ไม่ ได้ห้ามอยู่แล้วไง
เปล่าเปล่าครับคือเขาไม่ได้อะไรอยู่แล้วพี่แต่
มือสองต่อนะเอ้ย ร้านไหนกดอ่ะ อูเก่าปะ
แต่คืออยากไปเล่น
ไอ
ก่อนหรือมือสอง
เต็ม
อูเก่าเพื่อน
ไอ้นี่บอกไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ full time หรือเปล่า
อูเก่ากด
ไม่คือตอนแรกอ่ะพี่เนิร์ดเขาจะไม่ได้ออกทีมพี่แต่ว่าตอนนั้นน่ะทีม
พี่หลงป่ะพี่
มันแบบ ตอนนั้นทีมมันอยู่ในช่วงแย่อะพี่แบบ
เฮ้ยอย่างงี้มันต้องอูเก่าก่อนได้นะเว้ยใช่ปะ
ทะเลาะกันหรืออะไรอะไรประมาณนั้นนะคือแล้ว
ใช่
อูเก่ามันกดก่อน
เขาอะไปคุยกับฝั่งนู้นไว้แล้วแต่ว่าเขาอะ
หกตี้อ่ะ
อ๋อ
ใช่เขาไม่อยากผิดสัญญาฝั่งนู้น
พี่
ตอนแรกอะเขาก็
เอาแล้วแต่เอาที่มันสบายใจอ่ะพี่ยัง
หลง
ใช่
ไงก็ได้ไง
ใช่คือเขาจะออกทีมพี่ตอนแรก
แต่ถ้าถามพี่ก็คือทีมมันกำลังลงตัวไง
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยเอาเสื้อลงเซิร์ฟโดนจ่ายอะไรวะ
แต่ถ้าน้องมันถ้าเนิร์ดมันจะไปอ่ะพี่ไม่เคยห้ามเลยไม่ว่าจะใครอ่ะ
500,000ปะ
ใช่ใช่แต่ว่าพี่เนยเขาว่าผมก็คุยกับเขาแล้วแกบอกว่าแกเดี๋ยวแกคุยให้กับฝั่งเยอะแกก็บอกว่าฝั่งนั้นเขาก็บอกว่า มาได้แต่ว่าคือเหมือนเขาจ้างพี่เนยไปเล่นให้ที่นู่นนะพี่
อ่า
แต่พี่เนยเขา แต่เขาอยากมาเล่นที่นี่แต่ว่า เขาบอกว่าเงินเดือน
อ่า
2K สักพันสองพันเขาก็โอเคเลยพี่คือ feel แบบ
อ่า
เหมือนเขาก็อยากเล่นที่นี่ด้วยอ่ะแล้วเขาก็ไปคุยกับฝั่งนู้นไปแล้วด้วยเขาไม่อยากผิดสัญญาฝั่งนู้น
เล่นนี่หมายถึงเล่น story หรือ
เล่นแก๊งครับพี่เล่นแก๊ง
แข่งด้วยอ๋อ ก็ มันก็จะเหมือนหลายๆคนนะที่เล่นแก๊งอื่นแล้วก็แต่พอมาแข่งก็มาแข่งที่นี่
ใช่ใช่ใช่
อย่างไมกี้ก็เล่นอยู่ไรลัก
แกอยากได้
ถูกไหม จะแข่งให้ดูไว้
แกอยากเล่นเกมแล้วแกมีแบบพวกเงินอะไรอย่างเงี้ยด้วยไง
อ่าเข้าใจเข้าใจเดี๋ยวว่าน้อง
เพราะแกแบบ
มีสามที่ไปกดฟรีดีกว่าเปล่าวะ
แต่ตอนนี้ก็คือยัง
พี่
ไม่ได้พัก
เพิ่งลงกัน
ตอนนี้ไม่ได้พักพี่ตอนนี้ไม่พักแกบอกว่าเดี๋ยวแกมาเซอร์ไพรส์ทีมมาที่สี่
ไม่ถ้าจะไปกดต้องไปกดตอนนี้เลย
โอเค
ไปดิ
ไปเถอะไป
ไปกดฟรีไหมพี่หลงอันนี้มันชนเยอะ
สุดท้าย ผมว่าถ้ามันใช่สมมติถ้ามันสามตีผมก็ไม่พออยู่ดีอ่ะพี่
ไปไหนอะร้านนี่เหรอ
มือสอง ไปกดฟรีดีกว่า ไอ้อย่างนี้แม่งสุดท้ายแม่ง
ไม่ผมอาจจะถามแค่พักไม่พักไง
เรากะจะเอา 3 ล้านไงแต่ผมว่าสุดท้ายมันก็ได้แค่2 ล้านอ่ะ
แต่มันใส่มา ไม่ทันแล้วดิปิดเสียงอ่ะ
ก็เลยซู
ไม่หรอกมันไม่ได้มีอะไรอ่ะมันว่ามันไม่ได้มีอะไรครับ
เรียกเก่าก็เอามาชนเราเหมือนเดิม
เป็นเรื่อง
แต่ให้มันชนไว้ก่อน
ทั่วไปเรื่องปกติ
มันเล่นนานอาจจะเล่นนานก็ได้เพื่อนเพราะว่าถ้าสามตีมันจะเล่นนานเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราอาจจะติดร้านนั้นประมาณ10 20 นาทีมึงเข้าใจปะ กลายเป็นว่าเราสุดร้านได้2 ล้านไอ้เหี้ย
เป็นเรื่องปกติอะเงิน ช่วงนี้เราต้องใช้เงินแล้วเศรษฐกิจอ่ะคือ ใครจะบอกว่าไม่มีเงินแล้วอยู่ได้ผมว่าไม่ ยากกว่า นอกจากที่บ้านแบบมีตังค์อ่ะ แล้วติดสัญญาไม่ได้มีสัญญาผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอ้ห้องลงเสื้ออยู่ห้องไหนวะเป๊ะ
คือด้วย พื้นเพอ่ะคือเนิร์ดจะอยู่ UF ถูกไหมคือ อยู่ Winterfell ก็เลยชวนน้องมาแข่งไม่รู้ใครเป็นคนชวน
มันจะ ลงเสื้ออย่างเดียวมันต้องเปิดคิวปะ เพราะว่า
เพราะตอนนั้นขาด IGL อ่ะผมเลิก
เปิด ตัว
ผมพักไง
แต่มาเป็นรอบให้ลง
แล้วมันขาด IGL ครับ แล้วใครชวนเนิร์ดมาไม่รู้ผมก็ ในทีมคุยกันว่าเอาเนิร์ดมาแข่ง แต่ไม่เคยห้ามนะพูดตรงนี้เลยคือไม่เคยห้ามนะครับน้องจะไป เล่นแก๊งไหนก็แล้วแต่ขอแค่ ให้รู้หน้าที่ว่าเฮ้ยเรามีแข่งในนามดูไว้นะ ไม่เคยห้ามเลยครับ คือจัดการตัวเองให้ได้พออ่ะ
ไอ้ที่เดียวเซนมันไม่ยอมกดหมุนหอยนั่นน่ะ มันกดปั๊มหอยเสร็จใช่ป่ะมันขับมานี่เลยกูเก่า
เพราะสุดท้ายแล้วว่าถ้าจะคุณจัดการตัวเองไม่ได้อ่ะ
ใช่มันเลี้ยงไว้มันจะเอาหลายร้านเนี่ย เมื่อกี้ถ้าเราไปติดกับมันอ่ะกลายเป็นว่าแม่ง
แล้วผมประเมินแล้วมัน
ยาวแน่
กระทบ กับเพื่อนในฝั่งอีสปอร์ตกันอ่ะเพื่อนต้องมานั่งรอซ้อมอะไรเงี้ยแต่เราแบบจัดการตัวเองไม่ได้ ผมก็คงต้องหาคนอื่นที่พร้อม กว่ามาแทนแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ชุดนี้ลงตัว ผมว่าถ้า ชุดนี้มันเปลี่ยนเยอะอ่ะมันเปลี่ยนมาเกือบทุกเดือนเลยอ่ะ line up อ่ะคือมันลงตัวได้กว่านี้ต้องใช้คำว่าลงตัวได้กว่านี้นะ ทีมเวิร์กได้กว่านี้ถ้าได้ซ้อมกันมากขึ้นหรือว่า ได้ลงแข่ง Pro League เนี่ยที่เดือนหน้าที่จะถึงเนี่ย แต่ถ้า Pro League แล้วมีการปรับเปลี่ยนอีกก็ต้องดูอีกภาพหนึ่งอีก แต่ยังเป็นชุดนี้อยู่ไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรก็รอดูได้เลยผมว่า น่าจะมัน Pro League เดือนนี้คุณผิดมันเข้าเดือนใหม่ละ อีกครึ่งเดือนน่าแข่งวันที่14 15ประมาณละกลางเดือนอะ
เชื่ออูเก่ากันแล้ว
ที่ถามเมื่อกี้คือเนิร์ดยังอยู่ครับเนิร์ดยังอยู่ครับแต่ก็
หนึ่งสองสามสี่
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้
แล้วมันมา
ก่อนแข่ง Pro League เนี่ยไม่รู้ว่า
ฐาน
แล้วตอนกี่โมงอ่ะเพื่อน
จะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะ
สองเวลา22ป่ะ มันน่าจะใกล้มาละ ภายใน10 วิ 1 2 3
เพราะผมก็อยากใจหนึ่งผมก็อยากให้มันเป็นชุดนี้ไงที่ลงแข่ง
4 5
Pro League อ่ะ
6 7
มาแล้ว
8
ผมที่เป็นแฟนคลับ AA แล้วดูไว้ลายตาดูจนอิ่ม แข่ง PUBG Valo Free Fire GTA
หมดเวลาเริ่มเลยครับเอาเลย
เอาไม่ดีหรอจะได้แบบว่า ไม่แบบไอ้นี่ไงไม่เปื่อยไง แบบมีหลายเกมให้เชียร์ แบบคนละอารมณ์เลยนะแต่ละเกมนะ PUBG ก็อีกแนวหนึ่ง Valo ก็อีกแนวหนึ่ง GTA ก็ไปอีกแนวหนึ่งโหคนละแนวเลยแต่ละเกม